วันนี้นะมีร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับที่มีวิธีเสิร์ฟอาหารที่แปลกมากเลยนะครับลูกค้าเนี่ยไม่ต้องรอนานแล้วก็ยังไม่ต้องจ่ายทิปอีกด้วย
อืม อืม
ร้านนี้อยู่ที่อาบูดาบี ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเคยรู้จักบ้างหรือเปล่าเพราะมีหลายสาขาด้วยกัน แต่ว่าให้ดูภาพนี้ร้านชื่อโรโกโรโกนะคุณผู้ชมเสิร์ฟอย่างว่องไวมากนะฮะโดยที่ว่าลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเจอพนักงานแค่กดเลยว่าจะเอาเมนูไหน
อ๋อ
หลังจากนั้นปุ๊บนะฮะลูกค้าก็เนี่ยนั่งรอนั่งรอ
เออ
รออาหารที่จะใส่มาในหม้อนะครับพร้อมเสิร์ฟลูกค้าเนี่ยถึงโต๊ะด้วยรางรถไฟเหาะ
อ่า โอ
แบบตีลังกานะฮะอาหารก็จะวิ่งนะฮะผ่าน
้ โอ้ โอ้เร็วมาก
พวงสว่านลงจากด้านบนสู่ด้านล่างให้ดูนิดนึงนะฮะว่าจะเป็นยังไงนี่เขาใส่ไว้ในหม้อแล้วเขาก็ซีลไว้อย่างดี
ค่ะ เดี๋ยวดูวิธีเขา
คือต้องล็อกให้ดีนะไม่งั้นนะหก
ถูกต้อง ถ้าไม่
เออหก
คว่ำแย่
ล็อกนี่ก็คว่ำ
ไหมอ่ะ
เลยอ่ะ
เลยฮะ ปุ๊บอาหารอาจจะตกใส่หน้าคุณได้นะครับ
ใช่ เอ๊ะลักษณะนี้ไม่น่าจะต้องใช้คนเสิร์ฟเลย
ใช่ไม่ใช้
น้อยมากนะ
ไม่ต้องใช้
เลยไม่ใช้ไม่
ใช้น้อยมาก
พี่ตั๊กเนี่ย
ใช้ค่ะ
เลยเพราะใช้วิธี
เขาก็จะไปที่โต๊ะแล้วก็กดแท็บเล็ตเนี่ย
เออ
อาหารหม้อเมื่อต่างก็จะลอยขึ้นไปบนด้านบน
ว้าว
แล้วก็ควงลงมาด้านล่าง
คือ เขาบอกว่าบรรยากาศเนี่ยจัดเหมือนสวน
เลิศเนอะ
เออ
สนุก
เออ
แล้วก็มีรางเท่าไหร่มา30
เออ
รางด้วยกันแล้วก็จะไปถึง
โอ้โห
ว้าย
โต๊ะอ่ะโห
เอ้ยมันต้องมีหกบ้างกันแหละ
ว้าย
มันเจ๋งมากเลยนะ
เนาะมันต้องมีหกบ้างกันแหละดูดิ
อาจจะเป็นการผสมอาหารไปด้วยไปในตัว
นะน่าจะเป็นอย่างนั้น
ข้าวอาจจะมีการแยกกลับแล้วกลายเป็นข้าวผัดหรือข้าวคลุกไง
อุ้ยตาย
ใช่ไหม
แล้วเขาบอกว่ามันจะเร็วมาก
เออ
ว้ายอ๋อมันก็
นะไปถึงโต๊ะ
อุ้ยตายแล้วมันก็มาหยุดข้างหน้า
มาจอด
น้ำก็ลงมานะฮะจานเมนูต่างๆก็ลงมาเดี๋ยวให้ธัญญาเล่าหน่อยเพราะรู้สึกว่าจะมีอีกหลายสาขาเนี่ย
โต๊ะจังเลยเก๋ เออนี่ไง
ใช่มีหลายประเทศเลยนะคะมีที่เยอรมนีก็มีที่คูเวตก็มีรัสเซียก็มีร้านโรโกเนี่ย
โรโก
ครับ
คือ
เนาะ
พูดถึงถ้ามีที่เมืองไทยเราจะไปไหมไปเนาะ
ไป
เราอยากไปดู
ไปแต่เราขี้
ไป
ไป
เบื่อไงอาจจะไปครั้งสองครั้งไปถ่ายไอจีนิดนึงแล้วก็เบื่อ
ใช้อาหาร
แต่ถ้าจะแบบ
อาหารมันคงไม่
แต่
ลงทุน
แต่ถ้าอาหาร
หลากหลายหรอก
ถ้าอาหารอร่อย
อร่อยล่ะถ้าอาหารอร่อยล่ะ
ถ้าอาหารอร่อยก็จะไปกินต่อพี่ตั๊ก
เออ
มันจะหลากหลายเหรออย่างเงี้ยเอาจริงเราจะไปกินข้าวนอกบ้านสักทีมันก็ต้องหลากหลายหรือเปล่า
เออ เออ
แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าอาหารที่ใส่หม้อแบบนี้เนี่ยมันจะทำได้หลากหลายหรือเปล่าไงมันก็จะอย่างเช่นซุปเซิร์ฟเนี่ยคงไม่ค่อยต่าง
เขาคง ใช่เพราะว่าทุกอย่างมันต้องถูกปิดมา
ไม่ได้หรอกไม่มีหรอก
ครับ
นะมันจะไม่รู้
แต่ผมว่า
เพราะแต่นางก็
สิพี่ว่ามัน
คนไทยจะไม่ชอบเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่ามันต้องมีการแกะยางออก
มีซิลอย่างดี
แล้วคนไทยเนี่ย
ขี้เกียจ
ขี้เกียจมาก
ขี้เกียจทำ
คือขนาด <laughs> เดินไปสั่งขี้เกียจเลยน้องน้องน้องมาหน่อยดังนั้นแค่เปิดหม้อเองเนี่ยยาก
เออเรียกยังไม่ละ ฝาเฝออยู่วุ่นวาย
ลำบากยกเว้นถ้ามีบริกรเนี่ยมาเปิดหม้อให้
นะ
คุณเปิดหม้อเป็นไหม
เป็นสิ
มันถามแปลกว่ะ
เปิดหม้อเป็นแต่ตี
เอา
ครับ
จบไปยังพี่โรโกโรโก
นั่นน่ะไม่เป็น
โกโรโกโร
ใช่ไหม
โรโก
ฝากไว้หน่อยมีที่อาบูดาบีบินไปได้นะครับแล้วมีที่
โกโรแหมโรโกโกโร
เยอรมนีคูเวตรัสเซียบินไปได้ค่ะถ้าอยากไปเห็นการเสิร์ฟอาหารแปลกๆแบบนี้
คูเวตไปหน่อย คูเวต
อ่ะ
คูเวตก็ wait a minute ก่อน
เราก็
ถ้าคุณตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันนะคะแค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าค่ะ